สวัสดีครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวชมร้านอาหารจีนสไตล์ยูนานในจังหวัดภูเก็ตนะครับ อยู่ในตัวเมืองแถวนาคาใกล้ตลาดนัดเจ้าฟ้าวาไรตี้นะครับ ชื่อร้าน หาว จิ่ว ปู๋ เจี้ยน นะครับ มีเมนูอาหารจีนเกือบร้อยเมนูนะครับ และราคาย่อมเยานะครับ สไตล์อาหารจีนยูนาน วันนี้ผมก็ได้สั่งมาโพโตฟูนะครับ แล้วก็ผัดมันฝรั่งนะครับ แล้วก็ยังมีข้าวผัด อันนี้คือเมนูไข่ผัดมะเขือเทศนะครับ ซึ่งพวกเราก็สั่งเป็นเมนูมังสวิรัติได้ด้วยนะครับ รสชาตินี่นะครับถึงเครื่องเทศจริงๆนะครับเนี่ยมาโพโตฟูเมนูเด็ดเลยนะครับ และก็ยังมีมันฝรั่งผัดยี่หร่านะครับ รสชาตินี้สุดยอดจริงๆนะครับ และก็ราคาย่อมเยาด้วยนะครับ ใครอยากที่จะทานอาหารจีนนะครับ ก็ในราคาย่อมเยานะครับ รสชาติดีๆนะครับ ก็ไปในเมืองได้นะครับ เราทานจนเกลี้ยงเลยนะครับ วันนี้ไปกันสี่คนนะครับ ครอบครัวพาครอบครัวไปทานอาหาร